น้ำใสใจจริงครับ มีหยังก็คนลงไปครับมื้อนี้ครับ เอ้า ผักบุ้ง ว้าย โอ้โห เนี่ยครับ ลูกชิ้นครับมื้อนี้ ลูกชิ้นหลายหลายพี่น้องพุ้นน่ะ <laughs> ลูกชิ้นสี่ไม้ครับพี่น้อง สิเฮ็ดต้มยำครับมื้อนี้ครับ เบิ่งเอาโลดครับ เด็กเส้นครับมื้อนี้ต้มยำครับ <laughs> เพิ่นให้มาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ่มีกุ้งครับ มาม่าต้มยำกุ้งว่าซั่น มันบ่มีกุ้งแหมพี่น้อง ก็เอาเส้นมาม่ากับเครื่องปรุงลงโคเลจังซี่แหล้วครับนี่ น้ำเติมจักหน่อยครับเนาะ บ่แม่นน้ำคลุกคลิกดอกครับ สิให้น้ำได้ซดจักหน่อยครับ เดี๋ยวเส้นอืดมาน้ำสิหลาย บักนาวก็ว่ามันเคิ่งหน่วยพุ้นแหล้วครับ บีบใส่ลงไปครับ บักนาวน่ะ เอา สลัดปั๊บ โอ้ น้ำมะขามเปียกผมก็ใส่นี่ครับ ตามด้วยซอสครับ ซอสถ้าตวงแล้วก็ 1 ช้อนโต๊ะละครับเนาะ โคเล่ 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 ไฟฮ้อนแล้วครับ โคเล่ให้เข้ากันครับ เส้นก็เริ่มสุกแล้วครับ เอาพริกลงเนี่ยครับ ลูกโดดครับ ปิดแม่พี่น้อง ปิดแก๊สแล้วแม่ มันฮ้อนแล้วแม่ครับ อันนี้คือผมสิใส่ผักบุ้งที่ท้ายเด้อครับเด้อ คันใส่ไวหลายผักบุ้งสิเหลือง ผักบุ้งมันสิเปื่อยโพด มันสิเป็นบ่เขียวลืมลือ มันสิเป็นบ่ดึงดูด ให้เป็นตาแซ่บปานใดครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง บาดนี้เรียบร้อยแล้วครับ ขนาดใส่ผักบุ้งทีหลังส่ำนี้ก็ยังประมาณส่ำนี้ครับพี่น้อง ตากินบ่ครับ ต้มยำมาม่า <laughs> เส้นมาม่าครับ เด็กเส้นครับมื้อนี้ครับ เฮ็ดง่ายๆ ง่ายๆ ครับพี่น้อง บ่มีพิธีรีตองอิหยังหลายแล้วครับ ง่าย แล้วก็พออยู่พอกินครับ เนี่ยครับ เมนูสำหรับผู้ใดบ่ถืกหวยเนาะครับเนาะ <laughs> เมนูสำหรับคนไม่ถูกหวยก็กินได้ครับ ถูกหวยก็กินนะครับ แต่ว่าถูกหวยเพิ่นก็ไปกินหมูกระทะพุ้นนี่ล่ะ <laughs> ครับ อันนี้สำหรับคนบ่ถูกหวยครับ เมนูใกล้ๆ สิ้นเดือนครับ แต่ว่าผมนี่ของก็สิ้นเดือนมาหนึ่งอันครับ แต่ว่าผมก็กินได้คือเก่าครับ มาครับพี่น้องครับ มาหูบนำกันครับ มาซดฮ้อนๆ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง อุ้ย บายลูกชิ้นขอใส่ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เลยครับเด้อครับที่รับชมครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปสั้นๆ แต่ว่าแซ่บอยู่ดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่มาเบิ่งกันครับเนาะ ที่มาอยากกินนำกัน